สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับจาก STE iT Channel นะครับ ก็ในสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็จะมาแนะนำวิธีการนะครับ ก็จะเป็นวิธีการแก้ไขข้อความในเฟซนะครับ ที่เราได้ทำการโพสต์ออกไปแล้วกันนะครับ ส่วนวิธีการและขั้นตอนจะเป็นยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันได้เลยนะครับก็เริ่มต้นในขั้นตอนแรกนะครับ ก็ให้เรานะครับเข้าไปในส่วนของแอปพลิเคชัน Facebook บนมือถือของเรากันได้เลยครับ เมื่อเข้าไปแล้วนะครับ ก็ให้ทำการคลิกเข้าไปกันได้เลยครับ เมื่อคลิกเข้ามาแล้วนะครับ เราก็จะเข้ามายังในส่วนของ Facebook กันนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ก็ให้เราทำการหาข้อความนะครับ ที่เราจะต้องการแก้ไขกันนะครับ โดยที่ผมจะใช้ข้อความนี้ทำการแก้ไขกันนะครับ เมื่อเจอแล้วนะครับ ก็เข้าไปที่เมนูของข้อความที่เป็นจุด สาม จุดขวามือกันได้เลยครับ เมื่อคลิกไปแล้วนะครับ ก็จะมีในส่วนของ Pop up นะครับ แสดงขึ้นมานะครับ หลังจากมี Pop up แสดงขึ้นมาแล้วนะครับ ขั้นตอนถัดไปนะครับ ก็ให้เราทำการเลือกไปยังส่วนของเมนูนะครับ ที่เขียนว่าแก้ไขโพสต์นะครับ ตามที่ลูกศรชี้กันได้เลยครับ เมื่อเราทำการเลือกมาแล้วเมื่อเลือกแก้ไขโพสต์กันแล้วนะครับ เราก็จะเข้ามาในหน้าส่วนของโพสต์อันเก่านะครับ หลังจากนั้นก็ให้ทำการแก้ไขโพสต์นะครับ ตามที่เราต้องการกันได้เลยนะครับ โดยที่ผมจะแก้ไขเป็นไปตามนี้กันนะครับ หลังจากที่เราทำการแก้ไขเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ให้ทำการเลือกไปในส่วนของบันทึกนะครับ ซึ่งจะอยู่ด้านบนขวามือกันนะครับ เมื่อเรากดบันทึกเสร็จเรียบร้อยนะครับ ในส่วนของระบบนะครับก็จะกลับเข้ามาในหน้าเฟซของเรากันนะครับ ก็จะเห็นนะครับว่าก็ในส่วนของข้อความของเรานะครับ ก็ได้ทำการเปลี่ยนไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ และในสำหรับคลิปนี้นะครับ คลิปแนะนำวิธีการแก้ไขข้อความที่โพสต์ออกไปแล้วก็จบเพียงเท่านี้นะครับก่อนในส่วนของ STE iT Channel นะครับ ก็ต้องขอบคุณและสวัสดีทุกท่านนะครับ